สวัสดีครับ ก็มาติดตามกันต่อนะครับ ในคลิปที่ สิบเอ็ด ในบันไดที่สองนะครับผมกับแอดอ้อพอเพียงนะครับผม ก็ไปกันนะครับ ได้ครึ่งทางแล้วครับ ตอนนี้ครึ่งทางกว่าๆนะครับ โอ้ เนี่ยครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ ที่เราไปซื้อผักกินว่าแพงแพง แต่กว่าจะได้มาแต่ละต้นนะครับ ไม่ธรรมดานะครับ ความเหน็ดเหนื่อย ความเมื่อยล้า การลงทุนทุกอย่างนะครับ กว่าจะได้มานี่ไม่ใช่ง่ายนะครับ อุ้ย เจ็บเหอีกแล้วกระเด้งเลย ดูเหมือนดินจะเกินเยอะนะครับ ก็ต้องกระจายเอาละครับ กระจายมาใส่แปลงล่างนะครับ ครับที่บอกว่าผักแพงแพงไม่ได้แพงกับต้นทางนะครับ ต้นทางจริงๆแล้วนี่ทั้งเหนื่อย ทั้งเหนื่อยทั้ง ต้องบอกว่าครับ ทั้งทรมานเลยครับผม นะ แต่กำไรไปอยู่กับพ่อค้าคนกลางหมดนะครับ บางครั้งก็โดนกดราคาจน แทบไม่เหลือกินนะครับผม อย่างสมัยก่อนนี่ผมวิ่งสิบล้อนี่ นะครับ จากจากอมก๋อยนะครับแม่เสลียงอมก๋อยเนี่ย กระหล่ำไปในราคาห้าบาทนะครับออกจากไร่ห้าบาท ไปถึงที่ตลาดหัวอิฐ นครศรีธรรมราชนี่ กิโลละยี่สิบห้าบาทนะครับ เข้าใจนะครับว่ามีค่าใช้จ่ายในการเดินทางในการเหมา ค่าขนส่งนะครับ อย่างนั้นนะครับกำไรผลกำไรมันก็คือไปอยู่กับ พ่อค้าคนกลางนะครับบางครั้งบางช่วงเวลานี่ ไปซื้อเข้าในไร่กิโลละห้าสิบตังค์ครับ นะฮะ เรียกว่าพูดง่ายๆหยาบหยาบหยาบๆกันนะครับเตะทิ้งกันเล่นนะครับ กระหล่ำ ที่เราได้บริโภคกันอยู่ทุกวันนี้นะครับ ก็น่าเห็นใจนะครับ ที่พวกชาวเขาที่เขาทำ แล้ว ได้ ค่าตอบแทนที่มันต่ำบ้างมากในบางครั้งบางคราวครับผม เพราะการตลาดนะครับถ้า อย่างเราไปไวนะครับถ้าเราวิ่งเขาไวเข้าไปถึงปั๊บ ถ้าเป็นคันแรกนะครับที่เข้าไปถึงนครศรีธรรมราช ราคาจะสูงครับพอคันต่อไปปั๊บราคาจะเริ่ม ดำลงดำลงดำลงครับพอมันเยอะปั๊บกลายเป็นเขาเรียกว่าตลาดตายนะครับ ราคาจากที่กำไรมันก็จะขาดทุน ก็ก็เข้าใจนะครับว่า วงจรของมันมันเป็นแบบนี้ครับ คันแรกกำไร คันสองพอเหลือบ้างคันสามเสมอทุนคันสี่อาจจะขาดทุนอย่างเงี้ยฮะ
โอ้หน่อไม้เต็มหม้อเลยพี่
อ่ะ
สับแล้วยัดเต็มหม้อเลยต้มอย่างนั้น
อ้าว มีหมูใส่ป่ะ
เอ๊ะ
มีหมูใส่ป่ะ
ไม่
ฮะ
ผมต้มอยู่
อ๋อ
ทำไมจะหมกหน่อไม้บอก ทำเป็นไหม
ไม่เป็น กินเป็นอย่างเดียว
อ๋อเป็นอย่างเดียวเลยพี่บอก
ใช่ ถูกต้องแล้วครับ
เออ
ผมกินเป็นอย่างเดียวค้รับ
โอ
แล้วน้องดำก็มาบอกว่า
เป็นเดี๋ยวต้ม ต้มซะก่อน
กิน
ทำเนี่ยทำได้
หมกหน่อไม้ทำไม่เป็นครับกินเป็นอย่างเดียวครับ ตอบตรงๆครับคำเดียวสั้นๆกินเป็นอย่างเดียวครับ
ผมก็กินนี่กินง่ายแต่ทำนี่ขี้เกียจขี้เกียจ
อ้าว เอ้
ทำเป็น
เออแต่ แต่วันนั้น
ผมทำเป็นหมกหน่อไม้น่ะผมทำเป็น
แต่วันนั้นเจมทำให้อร่อยอ่ะ
เออ
ต้ม เนาะไอ้หมไอ้ฮะ บงหวานอ่ะ โอ้โหอร่อยมากนั่นอ่ะ
โอ้ยบงหวานเนาะ
อืม
อันนี้มันหน่อไม้อะไรไม่รู้
อ้าว
ผมก็ไม่รู้ผมต้มแล้วเดี๋ยวผมใส่เกลือใส่ชูรสแล้ว
โอ้ยไม่จะกินก็ไปชักตาตั้งนะ
ไม่ชักหรอกคำว่าหน่อไม้มันก็หน่อไม้มันยังค่ำนั่นนะพี่
ไม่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 มีหน่อไม้พิษนะ เดี๋ยวพอเสร็จปั๊บต้องให้ดำลองกินก่อนสักชามนะครับถ้าดำไม่ไม่ชักนะครับผมก็จะกิน
โอ้ยผม ผมต้มเต็มหม้อเลยสับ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 เลย
ถ้าดำชักเมื่อไหร่ผมก็จะหยุดกิน
กิน กินต้มก่อนก็ได้ เดี๋ยวตอนแรงค่อยหมกให้กิน ผมว่าทำอย่างที่นี่ไม่เสร็จง่ายหรอก
ใช่มันไม่ง่ายหรอกน้องเอ้ย
ดูแต่ผมทำนี่มันง่ายอย่างเลย
มันไม่ได้ ครับ ก็จบไปนะครับคลิปที่สิบเอ็ดนะครับก็ไปติดตามคลิปที่สิบสองกันต่อนะครับ
ผมว่าผมทำนี่มัน มันจะมันจะไปกว่านี้อยู่นะ